ไปไปไหนก็ไป
เพื่อนเห็นเนี่ยถ่ายยืนให้เพื่อนเห็น
เล่นกันตรงไหนวะ
แม่งโผล่ไป
มึงอ่อนนะไอ้เหี้ย
It's time to go away คงต้องถึงเวลาที่ฉันต้องไปได้แล้วฉันคงไม่เสียเวลามาตอบอะไรทั้งนั้นเธอมีทางเดินของเธอจะมีทางเดินของฉันไปเถอะเธอฉันก็ใจดียังมีอะไรมากมายในโลกใบนี้ทิ้งเรื่องราวของเธอลงไว้ในลิ้นยังไงต้องเดินต่อไปแบบก็ยังจริงแค่อยากจะพูดว่า
ด่ากูโป
Goodbye bitch Fuck you bitch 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 So say fuck love say fuck love นี่ต้องการจะดูดปูนในการจะโทรทักเพลอส่ง fucking แม่ได้อยู่เพราะว่าไอ้คำว่ารักเธอแต่ไงเธอก็ต้องไปถึงแม้จะไม่บังคับเธอการนี้ไปไกลออกไปจากตรงนี้ไม่มีเธอก็ไม่เป็นไรผมก็ยังอารมณ์ดีถ้าเลือกเธอคือต้องไป oh girl don't try me แต่ถ้าเลือกเธอคือต้องไป I say goodbye เอาได้คิดเรื่องอนาคต when I was young ฉันมาขอโทษเธออยู่เสมอตลอดทะเลาะกัน I say goodbye bitch และเธอแล้วพร้อมยัง All the bitches know motherfucking 2000ดีที่ในชีวิตนี้ได้มีเธอเป็นของขวัญและคงยังทิ้งของขวัญนั้นลงให้พร้อมเธอจะบอกเพลง First Love ทำไมมันเพราะจังก็คงจะเป็นเพราะเพลงเพลงนั้นมันได้มาเพราะเธออยากให้เธอมองตาไว้ไว้ทุกคนยังไม่เคย get ที่ฉันมา rock star life Yeah she got me so sad I fucking close my try เธอควรจะไปได้แล้วตอนนี้รออะไรเธอต้องการจะเห็นตาจริงๆใช่ไหมอยากจะ go อยากจะ go อยากจะ go Let her go let her go let her go เป้าหมายของฉันนั้นชัดเจน so I just wanna be star คงไม่เป็นไรได้กลับไปอยู่คนของเธอดีกว่าเอ้ยฉันคงจะกลับไป smoke weed ดีกว่าเอ้ยฉันควรจะกลับไปอยู่ของฉันดีกว่าเอ้ยไล่ล่าตามฝันดีกว่าเรื่องแย่ๆทิ้งมันไปช่างแม่งดีกว่าเอ้ยฉันคงจะกลับไป smoke weed ดีกว่าเอ้ยฉันควรจะกลับไปอยู่ของฉันดีกว่าเอ้ยไล่ล่าตามฝันดีกว่าเรื่องแย่ๆทิ้งมันไปช่างแม่งดีกว่า Go away คงต้องถึงเวลาที่ฉันต้องไปได้แล้วฉันคงไม่เสียเวลามาตอบอะไรทั้งนั้นเธอมีทางเดินของเธอจะมีทางเดินของฉันไปเถอะเธอฉันเข้าใจดียังมีอะไรมากมายในโลกใบนี้ทิ้งเรื่องราวของเธอลงไว้ในลิ้นยังไงต้องเดินต่อไปแบบก็ยังจริงแค่อยากจะพูดว่า Goodbye bitch Fuck you bitch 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 So say fuck love say fuck love นี่ต้องการจะดูดปูนในการจะโทรทักเพลอส่ง fucking แม่ได้อยู่เพราะว่าไอ้คำว่ารักเธอแต่ไงเธอก็ต้องไปถึงแม้จะไม่บังคับเธอการนี้ไปไกลออกไปจากตรงนี้ไม่มีเธอก็ไม่เป็นไรผมก็ยังอารมณ์ดีถ้าเลือกเธอคือต้องไป oh girl don't try me แต่ทางเลือกเธอคือต้องไป I say goodbye bitch.
แค่เดินไปต่อ แค่เดินไปต่อ แค่นั้นแค่นั้นเอง She got me mad like a codeine, trying to stay by myself when I was 14. Always talking to myself, keep going. I can get back home, you really know me. Fuck พวกลับหลัง you a pussy มึงไม่เคยให้ and give to me. Still alive, I'm still fully พระเจ้าอยู่ไหนช่วยบอกกูที Feel like a god มีแค่ตัวกูเองปัญหาชีวิต still bro my brain กูไม่เคยลืมตรงที่กู straight I gotta fight till the end จนตอนนี้อายุ 16 แต่ชีวิตกูก็ยังไม่ได้เหมือนกับที่คิดไว้ ถามเพลงตัวเองทุกวัน และทุกๆ ครั้งว่ากูควรมีชีวิตไหม Smoking a Mary Jane มีแค่เธอที่อยู่กับฉันตอน midnight ทำงาน I can sleep right you cannot fake this life เข็มนาฬิกายังคงหมุนไป ปล่อยใจไปกับสมุนไพร เดินมาคนเดียวมึงจึงรู้ไร กูสู้จะเกือบตายแต่ก็สู้ไว้สไตล์แรปร้องกูยังจัดจ้าน พรแสวงไม่ใช่สวรรค์สร้าง อะไรไม่ดีกูก็ตัดบ้างโทรไปบอกแม่ถ้าเกิดว่ากูไม่รวย ผมจะไม่ยอมกลับบ้าน Sorry ลูกผู้ชายพอตัวกูไม่เคยยอมแพ้บางทีก็มีความกังวลบอกให้กูพอแล้ว Trying to get the money up they wanna see me getting up แต่กูยังทำต่อ อย่า for rap What the fuck they talk มาแต่พวกมึงเลยไม่แฮงไม่ดัสไอสัตว์ไอ้กา brand new back พอจะบินมาเพกษัตกูจะพูดอีกครั้งชัดไอสัตว์กูจะไม่ยอมแพ้ Riding through the ghetto 2,000 บาทไทยแล้วมันไม่ใช่แบบ peso เรื่องราวที่ดีและเรื่องที่แย่มันเยอะซะเกินที่ผมจะบอก When it was down bad ก็มีแต่เพลงและเพลงที่ฉุดรั้งผมไว้ตลอด